ว่าแต่ต้มยำกุ้งน้ำข้นกับน้ำใสแตกต่างกันยังไงคะ
ต้มยำกุ้งส่วนใหญ่อะคือต้องต้มสมุนไพรให้ถึงเข้มข้นเป็นน้ำซุปต้มยำที่อร่อยก่อน
อืม
นะคะแล้วหลังจากนั้นในสมัยก่อนน่ะเอาเปลือกกุ้งคางกุ้งต้มก้างปลาต้มลงไปเพื่อทำน้ำซุปน้ำมันขาวอยู่แล้ว
อื ม
จากเปลือกกุ้งคางกุ้งทั้งหลายที่เราต้มไปกับสมุนไพรแล้วก็ด้วยความที่มันกุ้งแม่น้ำแตกแผ่ออกไปมันก็เป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ
พอมาระยะหลังก็ใช้น้ำพริกเผาลงไปช่วย
อา
แทนสีของมันกุ้ง
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำขุ่นไม่ทันเอาน้ำซุปไก่มาต้ม
ค่ะ
นมข้นจืด
ค่ะ
หรือกะทิ
อืม
ปรากฏพอกินไปอืมมันก็นัวดีนะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นต้มยำน้ำข้นขึ้นมา
อา
เป็นวิวัฒนาการของอาหารได้
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ